สวัสดีครับผมชายบาร์เบอร์อุดรครับวันนี้จะมาแนะนำกันขอบด้านหน้านะครับ กันผมด้านหน้านะครับ ตอนแรกให้เราสังเกต โครงเส้นผมของลูกค้าก่อนนะครับ ตามขอบผมนะครับ นี่คือขอบมันจะเล็กเข้ามาข้างในเกินไปครับเราต้องหาจุดที่พอดีนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรา กันตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ให้ถึงตีนผมตรงนี้นะครับ กันตรงกลางก่อนตรงๆเลยนะครับดูนะครับ นี่คือได้ตรงกลางแล้วนะครับ แล้วให้เรามาสังเกตจุดนี้นะครับ เราจะได้สร้างกรอบใหม่นะครับเพราะว่าตีนผมมันอยู่ลึกนะครับอยู่ ให้เรามาประมาณนี้นะครับ มุมเฉียงแบบนี้นะครับ ดูมุมตรงนี้ครับให้มันเฉียงมาแบบนี้นะครับได้ฉากแบบนี้นะครับ ให้เรามองภาพก่อนนะครับ สำหรับช่างใหม่นะครับ ครับมันจะเส้นมันจะฉากออกมาแบบนี้ครับ ไม่ได้มาแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้เข้ามาแบบนี้นะครับ มันจะได้ฉากมาหาหางคิ้วแบบนี้นะครับ มันจะวัดขึ้นไปเลยครับ มาแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ จะมาตรงนี้นะครับ ครับมันจะมาแบบนี้ได้ฉากตรงนี้นะครับ นี่คือเราทำเส้นแบบคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่าเราเป็นช่างใหม่นะครับ แล้วก็เอาจากมุมนี้ครับมาใส่มุมนี้นะครับ เส้นที่เราประมาณไว้นะครับ หัวนี้คือ skinhead เบอร์4นะครับแต่ถ้าเบอร์2มันจะกันง่ายกว่านี้นะครับ ยิ่งสั้นยิ่งกันง่ายนะครับหัวนี้เป็นเบอร์4นะครับ ครับเราก็จะได้มุมฉากแบบนี้นะครับ ฉากมาแบบนี้นะครับให้เฉียงมาแบบนี้ ตรงขอบตรงนี้ก็กันมาปกติเลยครับตามโค้งเลยนะครับตามตีนผมเลยครับ หรือจะเรียกว่าขอบผมก็ได้นะครับหรือว่าตีนผมก็ได้นะครับ นี่คือได้หนึ่งข้างแล้วนะครับถ้าได้หนึ่งข้างแล้วก็จะไม่ยากนะครับ อีกข้างนั้นเราก็ ทำเหมือนกันนะครับ จากตรงนี้มานี้นะครับให้เราจำนะครับให้เราจำว่าช่องตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้มาถึงหางคิ้วประมาณกี่เซนนะครับเราต้องให้ได้เท่ากันนะครับ แต่ถ้า เรายังใหม่เราก็วัดได้นะครับแต่ถ้าเราเก่งแล้วเราก็ ด้วยสายตาประมาณเราได้ครับผมจะวัดจากมุมนี้ครับมาถึงหางคิ้วตรงนี้ครับ ประมาณ4 เซนครึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ4 เซนครึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ประมาณ3 เซนครึ่งนะครับ ผมจะไปวัดฝั่งด้านโน้นนะครับ กล้องเอา4 เซนครึ่งนะครับตอนแรกนะครับ จากหางคิ้วนะครับ4 เซนครึ่งนะครับ แล้วก็คร่าวๆไว้ก่อนนะครับ เฉียงเหมือนเดิมครับเฉียงเหมือนเดิมครับประมาณ4 เซนครึ่งประมาณตรงนี้นะครับ เราก็กันจากมุม4 เซนครึ่งตรงนี้นะครับให้มาถึงมุมตรงนี้นะครับ ตอนแรกเรากันต่ำก่อน นิดนึงก็ได้นะครับเราค่อยไล่ทีหลังนะครับเพราะว่ากลัวมันสูงเกินไปนะครับ ต่ำกว่านิดนึงได้นะครับ แต่อย่าสูงนะครับถ้าสูงเกินไม่ได้นะครับ ลูกค้าบางคนตีนผมไม่เท่ากันจะทำยากนะครับ ตีนผมตรงนี้ครับกันตีนผมนะครับ หรือว่าขอบผมนะครับ ครับเราก็เช็คอีกทีนะครับ เล็งในกระจกด้วยนะครับ ตรงนี้4 เซนครึ่งตรงนี้3 เซนครึ่งนะครับ ช่องนี้นะครับ3 เซนครึ่ง ให้มันเท่ากันนะครับ หลังจากได้แล้วนะครับ จากได้แล้วให้เรามาดูในกระจกอีกทีนะครับ ว่ามันเท่ากันไหมครับ ให้เส้นตรงนี้มาถึงหางคิ้วให้มันความยาวเท่ากันนะครับแล้วก็เส้นตรงนี้มาถึงตรงนี้เท่ากันครับ อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึง เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับส่วนด้านข้างเราก็กันปกติแล้วกันโค้งลงมานะครับ ด้านนั้นก็เหมือนกันครับแล้วก็ตามด้วยมีดโกนอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมจะได้ไม่ได้ตามมีดโกนให้ดูนะครับเพราะว่า คลิปมันจะยาวเกินไปครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับกันขอบเทคนิคง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ